สวัสดีครับ ผมนาย Affa สักกะจง วันนี้จะมานำเสนอวงจรไฟฟ้านิวเมติก อธิบายองค์ประกอบนะครับ ตัวนี้ก็คือโซลินอยด์วาล์ว5/2ตัวนี้ก็คือกระบอกสูบนะครับ อันที่เป็นทั้งหมดนี้ก็คือวงจรนะครับ คือเราจะมาเริ่มกันเลย คือมันจะมีสวิตช์ตัวที่ 1 K ก็คือ K1 K2 นี่ก็คือรีเลย์นะครับ แล้วก็นี่คือสวิตช์ตัวที่ 2 Y ก็คือโซลินอยด์นะครับ โซลินอยด์วาล์วตัวที่ 2 กับโซลินอยด์วาล์วตัวที่ 1 กดสวิตช์ตัวแรกครับ ลมจะเข้าผ่านทางนี้ จะดันกระบอกสูบออกครับ ก็คือกดสวิตช์ตัวที่ 1 กดสวิตช์ตัวที่ 2 ลมจะดันเข้าอีกทางหนึ่งเพื่อดันกระบอกสูบดันเข้ากลับนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ